เต้ยจรินทร์พรออกงานล่าสุดแต่งตัวสวยเซ็กซี่เบาๆ สำหรับละครเรื่องมาตาลดาที่นำแสดงโดยนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรกับพระเอกหนุ่มหน้าใสเจมส์จิรายุเรตติ้งพุ่งไม่หยุดเลยแหละค่ะด้วยความน่ารักสดใสและมองโลกในแง่บวกเสมอของมาตาลดาทำให้แฟนละครติดกันงอมแงมเลย โดยเต้ยนั้นเป็นนางเอกสาวที่ตัวเล็กแต่ว่าพริกขี้หนูแบบสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่ามากด้วยความสามารถมากๆที่สำคัญยังสวยออร่าตลอดเวลาอีกด้วยอย่างล่าสุดเต้ยได้ออกมาเผยลุคออกงานอีเวนต์ล่าสุดบอกเลยว่าสวยน่ารักมากๆโดยเต้ยมาพร้อมกับชุดเดรสเกาะอกสีฟ้าแต่งหน้าทำผมเบาๆสวยสดใสไม่ไหวนอกจากนี้เต้ยยังสวมแว่นตาสีดำเพิ่มความเก๋อีกด้วยค่ะ ยิ่งช็อตที่เต้ยเดินอวดหุ่นสับอยู่ริมถนนด้วยแล้วบอกเลยว่าเกินต้านมากๆลุคนี้ของเต้ยทั้งสวยทั้งเก๋มองเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อเลยจริงๆค่ะ